ฟ้ายังมีหมด ฝนยังมีวันแลง สลากยังไม่กินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทางน้ำมันยังมีหมด รถยังมีวันล้างแต่หากจะให้ล้างใจ หมดจะลืมเธอไป ไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกแต่เองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง สียังมีเปลี่ยน เขียนยังมีวันลบ ละครยังมีวันจบ แต่หากจะจบใจนี้ไม่มีทางร้านยังมีวันปิด คิดยังมีหยุดคิด แต่หากจะให้คิดปิด ปิดไม่ให้คิดถึงไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกแต่เองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักจะอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ ได้ยินไหม รักเธอมากแค่ไหน ได้ยินไหม เข้าใจไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง Sexy ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณครับ
มาเล่นตลก เออ
เดี๋ยวเพิ่งลงไปสิเรามาพูดคุยกันก่อนพี่ติ๊ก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 โอ้โห
พี่ติ๊กพี่ติ๊กพี่ติ๊กไปไหนพี่ติ๊ก โอ้โห
อ่ะใส่แว่นใส่แว่นใส่หมวกก่อนอ่ะจะใส่ไหมใส่ไหม อ่ะครูครับแต่งแต่งให้ผมหล่อๆกลับมาเดิมเอาหล่อเอาพี่ติ๊กเชิญค่ะ
อ่ะพิงกี้ ปีขึ้นมา
ติ๊กครับ แม่เรานึกว่าติ๊กชีโร่มาเองนะเนี่ย
ติ๊ก size size mini นะฮะเมื่อสักครู่นี้
เออน่ารักจังเลยอ่ะ
ร้องเพลงอะไรเมื่อกี้ไอคิวร้องเพลงอะไรครับ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ
โอเคอยากฟังเสียงอะอะไรนะ
เออ โอ้ยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ซ้อมนานไหมท่อนนี้สอนซ้อมนานไหมครับ
ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับ
โอ
มันมาจาก energy ข้างในของผมเอง
้ ใช่ไหมพอฟังปุ๊บได้ร้องได้เลยใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
อ่ะไอคิวไอคนหนึ่งหนึ่งสาวน้องฟริงกี
พิงกี้ครั้บพิงกี้ร้องเพลงอะไรไปเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ร้องเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยค่ะ
อ๋อเพลงนี้เคยออกรายการทีวีไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเหรอแต่ตัวเองอะเคยเห็นแวบๆในรายการทีวีใช่ไหม ครูคุ้นหน้ามากเลย
เคยค่ะ
รายการอะไรคะ
รายการอะไรจ๊ะ
การไมค์ทองคำเด็กค่ะ
ไม่น้องค่ะเอ๊ะเอ๊ะนี่กันเนี่ยเนี่ยพอพอถอดแว่นออกมาแล้วก็
ไม่ต้องทำเด็ก
ดูรายการไมค์ทองคำเด็กเหมือนกันครับ
หน้าก็คุ้นๆมาก เป็น
เอา
คู่แข่งกันเหรอ
ค่ะครับเป็นเพื่อนกันครับ
ออก เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
อ้าวแล้วแล้วร้องต้องร้องแข่งกันไหม
ไม่ครับ
เอาใส่ไว้ก่อนลูกนะเอาไปบอก
เหรอเหรอตอนนั้นไอคิวร้องเพลงอะไรอะครับ ที่รายการไมค์ทองคำ
ไอคิวร้องเพลงอะไรลูก
ทหารใหม่ไปกองครับ
ทหารใหม่อะไรนะ
อาหารใหม่อะไรนะ
ทหารใหม่ไปกองครับ
ทหารใหม่ไปกองครับ
ไปกองแล้วพิงกี้อะเป็นอะไรนะ
คุณลำไย
คุณ
คุณ
ค่ะ
ลำไย
ลำไย
โอ้โหย
ร้องยังไงอะท่อนฮุกร้องยังไง
ยังจำไม่เคยลืม
เออ
เตือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้ในใจเลยมาอ่ะอ่ะชื่อดีก็มีธงใบไม่เรียกลำไยทำไมเล่านา
โอ้ยน่ารักอ่ะ ร้องได้ไหมเพลงเนี้ย
หรือเป็นฉันเป็นคนบ้านนอกของนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย
คุณ
โอ้โห สองเเก่งๆนะคะจากรายการไมค์ทองคำเด็ก แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของ Star Maker ของเราเองด้วยนะคะ
ไซมินิครับคุณขวัญครับ
น่ารักมากๆเลยอ่ะแล้วก็
เก่งมากๆ
มีความสามารถและที่สำคัญมีความกล้า แล้วก็มีความมีความบ้าอยู่ด้วยแหละคนเนี้ยเขาเรียกว่า energy ของเขาบ้าพลังงานเยอะมาก
สุดยอดสุดยอดอาถามทำไมทำไมตัดผมสั้น เป็นคนขี้ร้อนใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ทำไมอะครับ
เวลาไว้ ผมยาวแล้วผลร้อนจะขึ้นครับ
ฮะ
ผลร้อนจะขึ้น
ครับ
อ๋อ
อ๋อ เป็นเหตุผลก็เลยจะตัดผมสั้นอย่างนี้ตลอดเลยหรือเปล่าไอคิว
ครับ คุณแม่ตัดเองโดยเฉพาะเลยครับ
อะไรนะ
คุณแม่ตัดเองโดยเฉพาะ
คุณแม่ตัด
อ๋อคุณแม่เก่งมากเลยอะ
นะก็เป็นเขาเรียกว่าก็จำ ไอ คิว จากทรงผมนี้เหมือนกันแหละ
ใช่แล้วน้องๆนะครับจะได้รับของที่ระลึกจากผู้อำนวยการนะครับของสถาบันสอนศิลปะการใช้เสียงและลีลา Star Maker Voice Academy เป็นใครไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ขอให้เกียรติต้อนรับครูอ้วนมณีนุสเมรสุดครับ
ครูอ้วนมณีนุชค่ะ
สนุก
ถ่ายรูปร่วมกันหนึ่งรูปนะคะสำหรับน้อง ไอ คิว และน้องฟริงกี้นะคะ จากรายการไมค์ทองคำเด็กค่ะ ขอขอบคุณน้องไอคิวและน้องฟริงกี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องสองคนด้วยค่ะ เอามาทางนี้เลย เด็กๆขึ้นมาเลย
โอ้โห
kiss kiss
ดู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 ภาพนี้
เออ ทีที
โอ้โห
โอ้ ย